เออสวัสดีครับ ใช่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมวุ่นวายใช่ไหมครับ เออพอดีผมอยากจะโทรมาร้องเรียนขอให้อายัดบัญชีบุคคลคนนี้หน่อยอะครับ เขาชื่อว่า รูเบน อาโมริมครับ เป็นเป็นผู้จัดการทีมแมนยูอะครับ คือทางแฟนบอลอยากจะขอให้ทางกระทรวงเนี่ยช่วยอายัดบัญชีเขาจนกว่าเขาจะเปลี่ยนแผนการเล่นให้กับแมนยูใหม่อะครับ คือเมื่อไหร่ที่มันยังเล่นหลังสามอยู่อะอยากให้อายัดบัญชีมันไปเรื่อยๆเลยครับ ให้มันใช้เงินไม่ได้ ให้มันไม่มีข้าวกินครับ แล้วเมื่อไหร่ที่อาโมริมมันเปลี่ยนปรัชญาการคุมทีมของมันใหม่ คือหันมาเล่นหลังสี่ตามที่แมนยูถนัดค่อยปลดอายัดบัญชีให้มันนะครับ ได้ไหมครับ คือผมว่าอาโมริมมันไม่ไหวแล้วครับ มันคุมแมนยูมา สามสิบเอ็ด นัด มันทำได้แค่ สามสิบเอ็ด แต้ม พาแมนยูชนะได้แค่ แปด นัด จัดตัวผู้เล่นก็มั่วซั่ว เอาลุคชอมายืนเป็นเซนเตอร์ เอาแม็กไกวร์ไปนั่งเป็นตัวสำรอง เกมโดนนำอยู่ สามศูนย์ มันเปลี่ยนตัวลงมานาทีที่ แปดสิบ แทนที่จะเอากองหน้าลงมาเสริมมาช่วยเชสโก้ มันดันเอาเชสโก้ออก แล้วเอาเซิร์กซีลงมาแทน แดนกลางก็ควรจะเอาคาเซมิโร่กับไมนูลงมาตั้งแต่ช่วงแรกๆ มันก็ดันเอาลงมา สิบ นาทีสุดท้าย กูถามจริงๆ มึงเปลี่ยนตัวลงมาแก้เกม หรือมึงเปลี่ยนตัวลงมาแก้กรรม ถ้ามันแก้เกมแบบนี้ต่อไป กูว่าแมนยูตกชั้นแน่นอนเลยครับ ช่วยอายัดบัญชีอาโมริมเอาไว้หน่อยได้ไหมครับ ให้มันสำนึกซะหน่อย มันคุมทีมยังไงให้แมนยูตกต่ำได้ขนาดนี้ ตอนนี้แมนยูกลับมาอยู่กับพี่เสกโลโซอีกแล้วครับ สิบสี่ อีกครั้ง โอเคนะครับ ช่วยหน่อยนะครับ มันชื่อรูเบนอาโมริมครับ ช่วยอายัดบัญชีมันให้หน่อยนะครับ อย่ามาเที่ยวอายัดบัญชีประชาชนคนไทยที่เขาไม่รู้อีโหนอีเหน่ที่เขาเป็นผู้บริสุทธิ์เลยครับ ไปอายัดบัญชีอาโมริมให้ผมหน่อยนะครับ อันเนี้ยรับรองว่าเปลี่ยนแปลงแน่นอน จนกว่ามันจะหันมาเล่นหลังสี่ค่อยปลดบัญชีให้มัน โอเคนะครับ ผมขอร้องแล้วครับ ขอบขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เฮ้ย เซ็งชีวิตจริงๆห่วยยังไงก็ห่วยอย่างนั้น ตั้งแต่มาจนถึงวันนี้กูยังไม่เห็นผลงานดีๆจากอโมริมเลย เซ็งจริงๆแมนยูกู